เธอจะรู้อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นยี่หวา เมื่อก่อนเธอยังเด็กเกินไปที่จะรับรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นทำอะไรไว้กับพวกเราบ้าง ชายหนุ่มพูดขึ้นอย่างฉุนเฉียว เดินไปที่รถก่อนจะขับออกไปด้วยความโมโห จึงไม่ได้สังเกตว่ามีรถยนต์สีขาวสัญชาติญี่ปุ่นคันหนึ่งแล่นสวนเข้ามา ดวงยี่หวากำลังปิดประตูรั้วก็ต้องชะงัก เมื่อมีรถแล่นมาจอดอยู่ด้านหน้า ชายหนุ่มรูปร่างผอมสูงผิวขาวในชุดสีกากีเดินลงมาจากรถ ใบหน้าหล่อเหลาราวกับพระเอกละครตอนเย็นทำให้ดวงยี่หวาจ้องมองหน้าชายหนุ่มเนิ่นนานอย่างเสียมารยาท <coughs> ชายหนุ่มแกล้งกระแอมขึ้น นั่นล่ะดวงยี่หวาถึงรู้สึกตัว นายหัวไม่อยู่ค่ะนายอำเภอ เพิ่งจะออกไปเมื่อสักครู่นี้เอง หญิงสาวก้มหน้านิ่งด้วยความเขินอาย เห็นเพื่อนๆของเธอต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นายอำเภอคนใหม่ หล่ออย่างกับดารา เธอเองเคยเห็นเขาแวบๆ แค่เพียงครั้งสองครั้ง เวลามีเทศกาลประจำปี แต่ถ้าเห็นใกล้ชิดตัวเป็นๆอย่างนี้แล้วก็ไม่เคยสักที ผมไม่ได้มาหานายหัวครับ แต่ผมมาหาคุณทิตารี